กาสรหรือกระบือเป็นชื่ออีกอย่างหนึ่งที่ใช้สำหรับเรียกควาย ในปัจจุบันคุณค่าของควายเริ่มลดน้อยลงไป โดยเฉพาะทางด้านการเกษตรกรรม เพราะมีเครื่องจักรที่ทันสมัยเข้ามาใช้แทนแรงงานของควาย แต่ก็ยังมีกลุ่มเกษตรกรบางกลุ่มที่อนุรักษ์และยังคงความนิยมควายมากกว่าเครื่องจักร โดยเห็นคุณค่าและประโยชน์มากมายของควาย ควายเป็นสัตว์ที่อยู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน นอกจากจะเชื่อมโยงกับวิถีของคนไทยแล้วยังเชื่อมโยงกับความเชื่อและความฝัน โดยเชื่อว่าเมื่อใดก็ตามที่ฝันเห็นควายไล่ขวิด จะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตในเร็ววัน ทำนายฝัน ถ้าฝันว่าควายไล่ขวิด ทำนายว่าจะได้รับโชคลาภและมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต เช่น การเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง การหายจากความเจ็บป่วย ฝันว่าควายไล่ขวิด เลขเด็ดคือ 42 52 และ 83 ถ้าฝันว่าควายวิ่งเข้าหา ทำนายว่าจะมีโชคลาภหรือโชคดีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทั้งนี้อาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล แต่อาจไม่ใช่เรื่องการย้ายถิ่นฐานแบบถาวร ฝันว่าควายไล่ขวิดแต่หนีได้ ทำนายว่าจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น หรือหากผู้ฝันเจ็บป่วยอาการเหล่านี้จะดีขึ้นตามลำดับ ฝันว่าควายไล่ขวิดตัวเลขนำโชคได้แก่เลข 66 83 852 แต่ถ้าผู้ฝันฝันว่าควายไล่ขวิด2ตัว จะทำนายว่าจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากญาติมิตรสหายหรือคนใกล้ตัว ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรค แต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของเหตุการณ์อันน่าอึดอัด ควายไล่ขวิด2ตัวตัวเลขนำโชคได้แก่ 28 68 118 ถ้าผู้ฝันฝันว่าควายไล่ขวิดคนอื่น หรือฝันว่าเห็นควายไล่ขวิดคนอื่น ทำนายว่าชีวิตในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จโดยไม่ทันตั้งตัว หากคาดหวังหรือคิดฝันเรื่องใดไว้จะสมหวังดั่งใจคิดราบรื่นและสำเร็จดังที่หวัง ตัวเลขนำโชค ได้แก่ 16 82 และ 136 และอีกความเชื่อหนึ่ง ถ้าหากผู้ฝันฝันว่าฝันเห็นควายไล่ขวิดในบ้านหรือควายวิ่งไล่ในบ้าน ทำนายว่าจะได้รับโอกาสในการโยกย้ายตำแหน่งไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกันหากคิดทำดีอาจได้รับโชคลาภและผลตอบแทน ความฝันที่ฝันว่าควายไล่ขวิดในบ้านคือ 16 802 832 แต่ถ้าฝันว่าเห็นวัว เห็นควายถูกฆ่า หรือเห็นการฆ่าวัวฆ่าควาย ตามตำราระบุว่าให้ระวังข่าวสารจากญาติหรือคนใกล้ชิดหรือผู้ใหญ่แดนไกลจะนำข่าวไม่ดีมาให้ และถ้าฝันว่าตนเองเป็นคนฆ่าควาย ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ หรือการเสียของรักที่เรารักมาก และจะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ